แล้ววันนี้ครับจะเป็นการปั้มนะฮะแบบทีมนะครับสลับกัน tag team ออกมานะครับนี่คือเข็มขัดแชมป์นะครับเส้นนี้ ใครจะได้ไปครอบครองจองเขมือบครับคุณมีอะไรจะพูดกับผู้ท้าชิงครับ
ผมจะดึงเส้นเลือดขอดของออกมาทีละเส้นทีละเส้น
โอ้เจ็บปวดอ่ะ
กูแล้วครับ
โอ้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เมื่อกี้ก็เห็นมันพูดไทยอยู่
มันอยากพูดอย่างอื่นบ้างนะครับบอกกฎกติกาครับ
ถูกค่ะ
กฎกติกานะครับการ ชกมวยปั้มครั้งนี้ครับข้อหนึ่งเลยนะครับห้ามเลยนะครับห้ามเอารถมาจอดบนเวทีนะครับ
โอ้ยใครจะมาจอด
เพราะว่าถ้าเอารถมาจอดปุ๊บจะปั้มกันลำบาก
โอเค
ข้อสองห้ามจูบปากห้ามแลกน้ำลายกัน ห้ามเลยนะครับและห้ามทำสกปรกด้วยนะครับเพราะแม่บ้านเขาต้องมาทำความสะอาด ข้อสามห้ามกินข้าวบนเวทีนะครับ ยกเว้นก๋วยเตี๋ยวโหน่งชาชาชา พร้อม
ใครจะเริ่มก่อนครับพร้อมแล้ว one two three เอาแล้วครับท่อนแขนลงไปสวยงามลงแล้วครับว่าไงครับ ครับ นับ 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 ผู้หญิงห้ามเข้ามานะครับกรรมการดูแลด้วยนะฮะ ไม่ได้นะครับ ผู้หญิงเข้าไม่ได้นะฮะผู้หญิงห้าม ไม่ได้ไม่ได้ผู้หญิงห้ามเข้าครับ ผู้หญิง ไม่ได้ไม่ได้ เอาละครับตอนนี้นะฮะ เอาน่ากลัวมากๆครับโอ้โห บนเวทีเลือดสาดนะครับเกิดอะไรขึ้นโอ้โหเอาแล้วกรรมการไม่เห็นกรรมการไม่เห็นกรรมการว่าไงกรรมการไม่รู้เรื่องครับตอนนี้เอาละครับโอ้โหเอามาจากไหนครับถังแก๊สพุ่งลงไปครับพุ่งลงไปครับโอ้โหพุ่งลงไปโอ้โห โอ้โหเลือดอาบเอาละครับ เอาแล้วเอาแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับไม่น่าเชื่อเอาละครับมาแล้วครับเลื่อยครับเลื่อยครับโอ้โห โอ้ ยังไงครับลูกนี้กรรมการไม่เห็นครับลูกนี้ เอาแล้วครับเอาว่าไงครับเป็นลมครับ เอาละครับลูกนี้นะฮะ ได้เปรียบครับตอนนี้ฝั่งของผู้ท้าชิงได้เปรียบครับ ถ้ากดได้นะครับจะนับหรือเปล่าครับตอนนี้ โอ้ยจะนับแล้วนะครับจะนับแล้วนะครับ1 2 Ladies and gentlemen, the winner is Blue. โอ้โห มันมากครับ เลือดที่สาดกลางเวทีนะครับวันนี้ จัมโบ้นะ โอ้โห เปียกไปด้วยเลือด
เออนี่แข่งมวยปล้ำหรือว่ารถชนกันคะเนี่ย
เป็นที่มาของเลือดเข้าตา สู้แบบเลือดเข้าตา
ค่ะ โอ้โห
ผมไม่โกรธคู่ต่อสู้หรอกครับ
คุณคนไทยครับ
ผมโกรธฝ่ายผม
เพื่อนคุณพยายามจะมาแท็กมือนะฮะคุณไม่ยอมแท็กมือเขา
กูโดนขนาดนี้
แกมาเล่นสกปรกไงแต่แกเนี่ยเป็นเลือดแห่งความนักสู้
เออ
ท้ายเราก็
ชนะ
เพื่อนคุณบอกว่าฝั่งนู้นเล่นสกปรกคุณล่ะครับ
โอ้โหสกปรกมาก เลอะเทอะเลย
แพ้
ตีจนเป็นลม
คุณแต่ว่าคุณที่ถังแก๊สมาคุณก็หมดพลังแล้วนะครับ
คนตีเป็นลมอ่ะ
ผมจะแพ้ผมก็มีใจเป็นนักกีฬา
ครับผม
ผมอยากจะจับมือแล้วเข้าไปกอดฝ่ายตรงข้าม
เอาละครับต่อไปเป็นการมอบเข็มขัดแชมป์ให้กับทั้งคู่นะครับเขากลับมาอย่างยิ่งใหญ่ครับ The Winner และนี่คือสุดยอดแชมป์ประจำเวทีของเราครับ WWW เขากลับมาอย่างยิ่งใหญ่ ฝั่งตรงข้ามเหมือนไม่ยอมครับไม่ยอมครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้นอกเกมครับเอาแล้วครับอะไรเกิดขึ้นครับเกิดการนอกเกมขึ้นมากรรมการว่าไงครับกรรมการพยายามห้ามครับไม่ได้ครับ ไปละ
เดี๋ยว มึงดูด้วยเนี่ยดูด้วย ดูด้วย
ไม่น่าเชื่อครับ เกิดอาการนอกเกมมาครับ โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้ว อะไรไม่ยอมครับไม่ยอมครับโอ้ โอ้โหตอนนี้ทั้งเลือดทั้งน้ำไหลออกจากตัวไม่หยุดครับ
เฮ้ย
เลือดไม่หยุดครับตอนนี้
นี่แกทำเพื่อฉันเหรอ
โอ้ย
เราไม่ได้ทำ
ใครทำอ่ะ
ใครทำ
มึงทำ